ค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีก็ลงพื้นที่มานะคะ ติดต่อกันเลยนะคะ มาร้อยเอ็ดเป็นเทื่อที่ 4 แล้วนะคะ โดยนายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรีพร้อมคณะนะคะ เพิ่นก็ลงพื้นที่ไปต่อค่ะ ที่โรงพยาบาลโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เพื่อที่จะไปรับฟังปัญหาการขาดแคลนเรื่องของเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์นั่นเองค่ะ โดยที่โรงพยาบาลโพนทองนะคะ ตำบลสระนกแก้วนะคะ อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยรัฐมนตรีและกะคณะ ได้ลงพื้นที่ไปติดตามรับฟังเสนอประเด็นปัญหาด้านการแพทย์และกะการสาธารณสุขของโรงพยาบาล ซึ่งก็เป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด 150 เตียง มีจำนวนเตียงที่ใช้จริงอยู่ 213 เตียง มีบุคลากรทางการแพทย์และกะสาธารณสุขทั้งหมด 514 คน โดยโรงพยาบาลได้ขอสนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้างอาคารอุบัติเหตุวินิจฉัย และกะบำบัดรักษา ซึ่งต้องใช้งบประมาณจำนวน 280,639,000 ล้านบาท โดยที่ผ่านมามีสถิติการใช้บริการนะคะ ผู้ป่วยนอกเฉลี่ยอยู่ที่ 1,000 รายต่อวัน หอผู้ป่วยในเฉลี่ยอยู่ที่ 106 รายต่อวัน หอผู้ป่วยวิกฤตหรือว่า ICU visit นะคะ เฉลี่ย 8 รายต่อวัน หอผู้ป่วยคลอดนะคะ หรือว่า LR visit นะคะ เฉลี่ย 7 รายต่อวัน โดยรับผู้ป่วยเขตอำเภอโพนทอง อำเภอหนองพอก อำเภอโพธิ์ชัย อำเภอเมยวดี เป็นจำนวนมาก ส่งผลต่อศักยภาพที่จะดูแลผู้ป่วย โดยยังขาดแคลนเรื่องของอุปกรณ์ทางการแพทย์และการสาธารณสุข บุคลากรเฉพาะทาง อาคารสถานที่ในการให้บริการ ที่พักบุคลากร อีกทั้งโรงพยาบาลโพนทอง ยังได้มีการจัดทำแผนคำขอรายการคุรุภัณฑ์ เพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพขีดความสามารถในการที่จะดูแลสุขภาพพี่น้องคนไทย ตอบสนองต่อความต้องการ ได้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ในปัจจุบันได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด จำนวน 11 รายการนะคะ ด้วยงบประมาณ 130,270,000 ล้านบาทนั่นเองค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศของการลงพื้นที่ของเมื่อวานนี้นั่นเองค่ะ